ขอร่วมแสดงความยินดีนะคะ กับทีมฟุตบอล ฟุตบอยส์เป็นตัวแทนจากประเทศไทยไปแข่งขันฟุตบอล TAR ยุโรปที่ประเทศสเปน แล้วก็คว้าอันดับที่ สิบสาม มาครองได้สำเร็จจากทั้งหมด สี่สิบแปด ทีมฟุตบอลทั่วโลกค่ะ การแข่งขันครั้งนี้ ฟุตบอยส์ สองพันสิบสอง Presented by จี เอส บี นำทัพนักฟุตบอลเยาวชนไทย ไปแข่งขันรายการทัวร์นาเมนต์ที่ชื่อว่า TAR ประเทศสเปน มีทีมฟุตบอลดังร่วมแข่งขัน เช่นทีมบาร์เซโลนา เรอัลมาดริด แอตมาดริด เซบียา บาเลนเซีย โดยทางฟุตบอยส์ประเทศไทย แพ้ทีมเรอัลมาดริด ห้า ประตูต่อหนึ่ง ทำให้คว้าทีมอันดับ สิบสาม ประจำทัวร์นาเมนต์ ซึ่งมี สี่สิบแปด ทีมจากทั่วโลกเข้าร่วมการแข่งขันมาครองได้สำเร็จ สำหรับการแข่งขันครั้งนี้ ทางผู้จัดการทีมฟุตบอยส์กล่าวว่า ทีมฟุตบอลชุดนี้เป็นทีมแชมป์จากรายการแข่งขันฟุตบอล TAR เอเชีย ที่มีกว่า สามสิบ ทีมในประเทศเอเชียเข้าร่วม และเป็นครั้งแรกที่ได้เข้ามาแข่งใน TAR ยุโรป ซึ่งการคว้าอันดับ สิบสาม ได้ ถือเป็นการประสบความสำเร็จของน้องๆทุกคน แม้จะแพ้ให้กับทีมที่มีชื่อเสียงเรื่องของฟุตบอล แต่สิ่งที่ได้คือประสบการณ์ที่ทำให้รู้จุดอ่อนของตนเอง พัฒนาฝีมือเพื่อเพิ่มทักษะการเล่นฟุตบอลต่อไปในอนาคต